วันนี้ท็อปจะมาออกแบบบ้านหลังใหญ่ให้เด็กๆ เพราะว่าคุณแม่บูเหมือนจะท้องอีกแล้ว ได้เวลาไปซื้อของที่จตุจักรที่ร้านมีเด็กๆน่ารักเต็มไปหมดเลย ส่วนบ้านใหม่จะเป็นยังไง เราไปลุยกันเลย
สรุปแล้ว
ใส่ไม่ได้
ไม่ได้
ฉันขอยอมแพ้จ้ะเนี่ยคุณปาล์มเป็นการกะระยะรถที่ไม่ถูกต้องเลยเนี่ยมันใส่เข้าไปไม่ได้ บ้านจะเป็นยังไงบุบ้านมันก็จะต้องมีหลังคาแบบนี้เนาะนี่นี่ ลบทิ้งหมดเลย บูกดลบทิ้งหมดเลยอะเหลือแต่หลังคาดูดิบ้านหาย บูจะเอาบ้านหรือคอนโดอยากได้เป็นแบบไหนอยากได้เป็นบ้านแบบบ้านมีหลังคาหรือเป็นคอนโดที่เป็นแบบตึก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 ขึ้นไปคือวันนี้ท็อปมีแผนการท็อปจะสร้างบ้านหลังใหญ่ให้เด็กๆเลยเอาแบบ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 ไหนยังคิดไม่ออกเลย คิดไม่ออกอะแต่ว่าต้องมีบ้านหลังใหม่แล้วเพราะว่าท็อปเพิ่งทำความสะอาดบ้านเด็กๆใหม่สองหลังพบว่าพื้นที่ไม่เพียงพอแล้วเพราะหนูแฮมสเตอร์อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น และก็ครอบครัวลาบูบูใหญ่ขึ้นเพราะว่าออกลูกมาสามตัวรวมประชากรพ่อแม่ลูกทั้งหมดตอนนี้หกตัวและก็คิดว่าเหมือนจะมีเพิ่มทุกคนดูท้องนี่มันดูแบบตุยๆอ่ะแล้วมันออกแบบข้างๆป้านๆอ่ะ
บูท้องอีกแล้วแน่เลย
จริงๆใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้นจริงๆอ่ะอยากให้ดูใต้ท้องถ้าดูใต้ท้องแบบนี้คือจะเห็นเลยว่ามันเป็นแบบนี้เพราะว่าท้องอ่ะทุกคน และถ้าออกลูกแหละทีนี้แล้วก็ท็อปคิดว่ามันจะเต็มบ้านไปหมดนะดิคือหลังเนี้ยอยู่กันห้าคนเพราะว่าปาล์มเอาน้องตะกรุดออกไปหนึ่งตัวไงก็คือ
ห้าคนก็แน่นแล้วนะ
ใช่ก็แน่นแล้วนะ เพราะว่าห้าคนมันกรงเท่านี้มันมันแน่นไปอ่ะ คือตอนเนี้ยอาจจะเห็นว่ามันไม่แน่นเพราะว่าตอนเนี้ยคือเขาไม่ค่อยเล่นตอนเช้าไงเขาจะไปเล่นตอนกลางคืนและทีนี้คือ
ยกเว้นบู
<laughs> ยกเว้นปูแล้วมันจะวุ่นวายมากทุกคนตอนกลางคืนมันจะแบบจุ๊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 บเต็มไปหมดเลยคนอื่นเวลานี้เขาก็หลับกันหมดแล้วเนี่ยเขาก็นอนกันหมดเห็นไหมถ้ำนี้ก็น่าจะมีอยู่นี่หลับไหลเลย อ้าวทำไมในนี้มีสี่ก็แปลว่าตอนนี้อยู่หกสิปาเอาลูกมาใส่เหรอ
เอากุดมาใส่ตอนเช้าเอามาเล่นด้วย
เอากุดมาเล่นด้วยอ๋อ แล้วก็ว่าอยู่ทำไมสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกแล้วเนี่ย นี่กุดของปาล์ม
หางกุดนิดเดียว
ใช่หางกุดนิดเดียวจำง่ายๆเลยแต่ว่าขี้เซามากเลยดูดิ ไม่ยอมตื่นช่วงนี้คือ sleeping time อย่ามาปลุกกุดกุดอยากนอน นี่ลูกกับแม่เหมือนกันเปียบแต่ว่าแม่ตัวใหญ่กว่าแล้วแม่ก็น่าจะมีลูกอยู่ในนี้อีกเพิ่มเนี่ย ถ้ารอบนี้ได้อีกสามก็เก้าตัวแล้วนะ
เป็นคุณแม่ที่สนมากด้วยดูดูท้องน่าจะท้องน่าจะท้องดูดิ
ใช่ นี่นี่นี่ผมอยากให้ดู
มีนมด้วย
ผมอยากให้ดูมุมนี้มากเอ้ามีคนไปชน เนี่ยทุกคนเห็นไหมเขาเริ่มตื่นอ่ะพอเขาเริ่มตื่นปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้หกตัวทุกคนมันดูแบบแออัดเนาะส่วนอันนี้คือเต้าหู้
ดูโคตรดื้อเลยคุณแม่
ใช่คุณแม่คุณแม่บอกว่ามันมันเปลี่ยนการเล่นได้ไม่จำเป็นต้องวิ่งในล้อเพราะว่าตอนนี้พุงมันใหญ่ไงพอวิ่งในล้อปุ๊บมันอาจจะติดพุงไงเล่นแบบนี้ก็ได้แบบปั่นเอาอย่างเงี้ย ไหนๆก็จะทำบ้านแล้วท็อปก็เลยว่าท็อปจะทำให้เต้าหู้ใหม่ด้วยเลยเพราะว่ากรงที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นกรงแบบเริ่มต้นเนาะ size standard ของหนูแฮมสเตอร์ท็อปคิดว่ามันต้องใหญ่ขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าเต้าหู้อ้วนขึ้นแต่บ้านหลังเนี้ยจะเปิดจะปิดบ้านนี่คือเจ้าของบ้านไม่มาต้อนรับนะบอกก่อนยกเว้นอาหารถ้าสมมุติว่าเขย่าอ่ะมาเลยเพราะว่าอ้วนไงเห็นแกกินที่สุดถ้าเขย่าจุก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 อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเริ่มเดินออกมาแล้ว เนี่ย มีข้าวมาเจิบจ้า ยินไหมจ้าข้าวจ้า
น่าจะอยู่ลึก
โอ้ยจะหลุยกำลังจะมุดขึ้นมาอยู่
หรือไม่ก็เพิ่งตื่น ไม่ไม่กินอะไรนะ
โอ้ย ดูตาทุกคนดูตายังไม่ตื่นเลยเห็นไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็วมีข้าวมาเสิร์ฟจ้า เดินไหวไหมนะโฮ แต่ถ้าข้าวต้องมากินตรงนี้นะคะต้องเดินนิดนึงนะจ๊ะไม่เดินนี่อดมัมนะจ๊ะ มาเร็ว
ข้ามได้ไหม
ข้ามได้ไหมอุ้ย มาเร็ว นี่ค่ะข้าวค่ะ ตื่นเช้ามาหม่ำๆตายังไม่ตื่นเลยอะดูดิ
กินเสร็จแล้วก็
กินเสร็จแล้วก็นอนไม่รู้ว่านอนวันละกี่ชั่วโมงน่าจะนอนเยอะมากอะคือเต้าหู้อะท็อปรู้เลยว่าเขาอ้วนเพราะอะไรเขาอ้วนเพราะไม่ขยับหรือว่าอายุเยอะด้วยหรือเปล่าปั๊มเพราะเป็นเด็กๆอะเขาจะดูแบบ active คึกคักคึกคักแต่พอเขาอายุมากมากขึ้นเขาก็จะแบบ เขาไม่ทำอะไรเลยเขาจะแบบค่อยๆเลื้อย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 มาแล้วก็กินกินเสร็จแล้วก็บางทีหลับคาถ้วยข้าวเลยหลับไปเลย ไอ้อ้วนเอ้ยไปวิ่งหน่อยไหม ลองไปวิ่งลู่ดูไหมมา
ออกกำลังกายสักหน่อย
ใช่อ้วนออกกำลังกายทั้งหน่อยอันนี้อ่ะวิ่งเลย เชื่อไหมไม่วิ่งแต่มาหาข้าวกินต่อ ก็เลยคิดว่าถ้าบ้านเต้าหู้ใหญ่ขึ้นนะทุกคนเต้าหู้อาจจะแบบได้เดินเยอะขึ้นได้ลดน้ำหนักไงตัวก็อาจจะเล็กลงมั้ง ส่วนคนนี้ถ้าคลอดลูกมาอีกท็อปคิดว่าประชากรน่าจะเยอะมากอาจจะต้องแบบแยกเป็นแบบฝั่งชายฝั่งหญิงปะเพราะไม่งั้นมันจะเยอะไปหมดเลย
ก็ทำเป็นบ้านมีสามห้องไหมท็อปเป็นหอชายหอหญิงแล้วก็อันนี้เป็นผู้คุมหอ
เป็นแบบไหนอ่ะ โอ้
อยู่ในหลังเดียวกัน
เอ้ยน่าสนใจหอฝั่งชายหอฝั่งหญิงแล้วก็มีผู้คุมหอ
เป็นรปภคุมหอที่ไม่วิ่งแล้วไม่ให้กินแล้วพอแล้วอ้วน
ไม่ไม่ให้หนูกินหน่อย
ขออาหารหรือเปล่า
ทำไรอะฮู้ ฮู้เข้าไปห้องน้ำก่อนไป ห้องน้ำแต่ก่อนอ่ะมันยังดูแบบเต้าหู้ตัวเล็กอ่ะตอนนี้คือแบบมันพอดีรูเลยอ่ะแล้วก็ขึ้นยากด้วยอ่ะติดอ่ะดูดิอ้วนยังเลยอ่ะ ที่เราซื้อบ้านให้เตาผิงตอนนั้นอ่ะที่ร้านเขามีให้เราแบบออกแบบด้วยนะเป็นแบบตามที่เราชอบเลยคือเตาผิงไปไหนอ่ะ
เต้าผิง
อยู่ไหนอ่ะไม่เจ้าตัวไม่อยู่บ้านแล้วนะเจ้าตัวออกไปเที่ยวแล้วนะ
เต้าผิงหรือเต้าผิงจะไปอยู่หอพักนั่นไหมก็เป็นห้าห้องไม่ใช่สิสี่ห้อง
ฮะ ที่นี่บ้านมันจะหลังใหญ่มากเลยนะปาล์มมีแบบเตาผิงเต้าหู้มีครอบครัวลาบูบูอีกเต็มเลยทีเนี้ย ถ้าเตาผิงไปอยู่ด้วยมันจะเป็นหมู่บ้านแล้วนะปาล์มงั้นเดี๋ยวเราไปออกแบบบ้านกันดีกว่าทุกคนไป ขอเขียนแบบแป๊บนึงนะยีราฟดูแบบเหรอ มันไม่ใช่บ้านยีราฟนะสิถ้าไปอยู่ด้วยมันก็จะเยอะไปแล้วนะ
ดูสภาพ
ทำไมอ่ะ
ติดตู้
วัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือแบบบ้านของเรา นี่เป็นไง เดี๋ยวเราไปสั่งแล้วก็ไปทำกันเลย แบบบ้านของท็อป
ไม่รู้เรื่องเลย
จริงเหรอ มันดูยากตรงไหน ดูไม่ออกเหรอ นี่น่าจะอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่าไม่มีบ้านของเตาผิงนะปาล์ม เพราะว่ามันน่าจะใส่รถไม่ได้ แต่ว่าท็อปทำฟังก์ชันไว้แล้ว มันเอาอาจจะไปเพิ่มตอนหลังก็ได้ ตึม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 ขึ้นไปเลย สูงไปเรื่อยๆ แต่ทีเนี้ยอาจจะต้องใช้บันไดในการไปหาเด็กๆ แบบของเราก็จะถูกส่งไปที่เพจ Arctic Acrylic นะทุกคน เพราะว่าเขาอะรับทำแบบตามที่เราต้องการเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปรับที่ The Frozen Shop เพราะว่าเขามีนี่ด้วยปาล์มหนูแฮมสเตอร์ จะขึ้นไปเล่นกับหนูแฮมสเตอร์ด้วย เรามาถึงแล้วอยากเห็นตู้อะคริลิกที่เราออกแบบแล้วร้านอยู่ตรงนี้เอง ชื่อว่าร้าน The Frozen อยู่จตุจักรโซนดีซอยสิบ เข้าร้านแล้วก็เจอเลยปะเนี่ยตู้แล้วปะเนี่ยอันใหญ่ขนาดเนี้ยเนี่ยดูดิ อันนี้ตู้ของท็อปหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ คุณปาล์มเหมือนตอนที่เราออกแบบอะเหมือนมันจะดูภาพมันจะเล็กๆนะแต่อันจริงคือมันใหญ่มากเลยอะมันสูงเท่าท็อปเลยอะทุกคนคือใครอยากได้ตู้อะคริลิกสามารถมาซื้อได้ที่ร้านนะทุกคนก็คือมีแบบ standard หรือจะออกแบบเองก็ได้ทักไปที่เพจ Arctic Acrylic หรือว่าที่ร้าน The Frozen ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาเป็นร้านเดียวกันใช่ไหมครับ
ก็คือ
ใช่ค่ะเป็นร้านเดียวกันค่ะลูกค้าจะสั่งจาก
อ๋อโอเค
Arctic Acrylic ก็ได้หรือ The Frozen ก็ได้เหมือนกันใช่
อ่าก็คือมารับที่ร้านได้เลยสองเพจนี้เหมือนกัน
ใช่
ผมเพิ่งเห็นนะว่าตู้อะคริลิกเขาดัดโค้งได้ด้วยอ่ะเนี่ยตู้เนี้ยตู้ข้างหน้าสวยมากเลยครับ
ทำไมหรอ ไหนไหนไหนดูตรง นี่ดูดิสวยมากเป็นโค้งเป็นโดมแบบนี้เลย
ไม่รู้ว่าดัดได้ไหมงั้นเราจะออกแบบให้เป็นโค้งนะจะได้
ใช่อันนี้ทำยากไหมครับพี่
ยากค่ะยากพอสมควรเลย
ยาก มันดัดยังไงครับเนี่ย
ตู้ตู้หนึ่งนี่ใช้แบบสี่คนนะคะในการช่วยกันดัด <laughs> ใช้
ถ้าอยากให้ช่างลำบากก็บอกได้นะ
ก็ก็สั่งแบบโค้งได้
ใช่ที่นี่เขาจัดให้ได้นะอุ้ยชอบคุณปั๊มดูดิถ้าสมมติโค้งๆมาอยู่บนบ้านของเราอะดูดิแต่ไม่เป็นไรทรงนี้ก็เป็นบ้านดีเห็นไหม นี่คือตู้ของเขาเองบอกเลยว่าเฮ้ยมันใหญ่มากจริงๆนะบอกเลยประตูบานมาเริ่มเลยอะแล้วคือดูรูระบายอากาศเต็มที่มากบอกเลยใหญ่สุดๆส่วนชั้นล่างนี้ของเต้าหู้กับเด็กๆครอบครัวลาบูบูโอ้โหมีหมดสี่ล็อกเลยเฮ้ยสามล็อกถ้าเราเอาไปจัดที่บ้านมันจะอลังการไหมดูดิ
มันใหญ่ไปไหมคุณท็อปดูนี่แค่ตู้เล็กๆก็แบบจัดพร็อพแบบนี้แล้วอะ
โอ้ย
แล้วถ้าอย่างเงี้ย
อู้นั่นดิ นี่แต่ว่าที่ร้านอ่ะคือมีหมดเลยนะเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันขอดูน้องหนูก่อนได้ไหมอยากดูหนูอ่ะที่ร้านมีหนูน่ารักเยอะมากปาล์มอยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวไหน
ไม่เอาแล้ว
อยากได้เพื่อนเป็นเพื่อนเต้าหู้อ่ะ
ไม่ได้หนูเลี้ยงได้ตัวเดียว
เออใช่หนูเลี้ยงได้ตัวเดียวต้องแยกเป็นบล็อกบล็อกแต่ว่าเขาก็กลัวเต้าหู้เหงานะคือพวกหนูแฮมสเตอร์ทุกคนก็จะต้องเลี้ยงแยกเป็นตัวตัวไปนะทุกคนเลี้ยงรวมกันไม่ได้อย่างที่ทุกคนเห็นอันเนี้ยอาจจะเห็นว่ารวมกันใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเขายังอยู่ด้วยกันตอนเด็กอะตอนเด็กยังอยู่ได้
นี่ไงคนนี้โตแล้วก็อยู่คนเดียว
ใช่โตแล้วก็จะต้องอยู่คนเดียว
แต่คนนี้กลมมากเลยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยกำลังนอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย น้อง
สวัสดีครับ
น้องกำลังสงสัยว่าปาล์มมาเปิดทำไมเหมือนปาล์มมาปลุกอะ อันนี้พันธุ์อะไรนะครับ
พันธุ์ใจแอนค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นพันธุ์ใจแอนนี่ดูดิ
ตัวเบอร์เริ่มเลย
เออตัวใหญ่จริงเหรอปาล์มถ้าอยากเลี้ยงรวมจะต้องเป็นน้องตัวนี้แล้วแหละ น้องเจอบิวนี่
เขาชอบอยู่กันเป็นแก๊งเหรอ
ใช่ ก็ดูสิเขาอยู่กันเป็นแก๊งเลยอ่ะดูดิ เนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะ ตอนที่เราไม่กวนอ่ะเขาก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราเปิดประตูปุ๊บเขาจะแบบสนใจนะ เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยใครมา ใครมาหา เขาดูสนใจคนมากเลยนะดูดิ อันนี้เด็กๆ Winter White เหมือนเต้าหู้เลย ใช่ไหมครับ Winter White เขาจะนิสัยน่ารักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างแบบถ้าเด็กๆเลี้ยงอะค่ะ ส่วนใหญ่ที่หน้าร้านอะอิ๋วก็จะแนะนำเป็นพวก Winter White เพราะว่า Winter White เนี่ย
อืม
ถ้าคนไม่เคยเลี้ยงคือเริ่มต้นได้เลยใช่
นี่เริ่มต้นที่ Winter White เหมือนกัน
<laughs> ใช่ มันจะจับเล่นง่ายใช่ใช่ค่ะ
ใช่น่ารักครับจับเล่นง่าย
แล้วถ้าเป็นโลโบล่ะครับ
ถ้าอย่างเป็นโลโบอะค่ะ พวกนี้เขาจะค่อนข้างวิ่งเร็ว active มีของเล่นกี่ชิ้นคือเล่นหมดเลย
อ๋อถ้าใครชอบความสนุกสนานก็น่าเลี้ยงโลโบอยู่นะ
ใช่ อ่าใช่ใช่ค่ะ
จะดูแบบตู้ก็จะแบบคึกคักเลยอ่ะแบบใส่ของเล่นไปเออฉันจะเล่นชิ้นนี้ฉันจะหยิบเล่นชิ้นนี้เล่น
ใช่เล่นทุกชิ้น
แต่อาจจะแบบว่าอุ้มยากนิดนึงเพราะน้องเร็วใช่ไหมครับ
ทุกชิ้น ใช่
ใช่ใช่ค่ะ คืออยู่บนมือไม่ได้เลย ไม่เหมือน Winter White
อ๋อเหมาะสำหรับแบบเลี้ยงน้องไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยดูเล่นอย่างเงี้ยดูน้องทำ
ใช่
activity ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใครที่อยากเลี้ยงน้องเขาบอกเลยมาที่นี่ครบจบเลยเหมือนสวรรค์น่ะได้น้องได้แบบอุปกรณ์เต็มเลยอะดูดิ
จริงมีตัวอะคริลิกด้วยนะแบบ standard ก็มี
ใช่ ที่แบบ standard ก็มีใช่ นี่ตัวคลินิกก็มีนะทุกคนถ้าสมมติว่าใครไม่ได้อยากสั่งที่ร้านที่เป็นแบบสำเร็จก็มีเยอะมากเลย อันนี้คือราคา
เฮ้ยทำไมลายเป็นแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะอันนี้ใช
ต้นคริสต์มาสเหรอ่
ตัวนี้จะแบบว่าปักทำฉลุอย่างนี้ได้เลย
ว้าว
ว้าว
อันนี้อะคริลิกจะเป็นสีขาวคืออะคริลิกอะค่ะ
อ่า
มีแบบมีขาวใสขาวขุ่นขาวทึบอะไรเงี้ยคือ
อ๋อ เลือกได้
เลือกได้ใช่แล้วแต่ลูกค้าชอบสีดำทึบเลยก็มีเหมือนกัน
คุณว่ามาดูนี่คุณดูนี่นี่นี่คุณผมชอบอันนี้มากดูอลังการมากคุณดูดิเนี่ยมันเป็นลู่วิ่งแบบคุณ
เจ้าหญิงไปแถบปราสาท
สุดยอดเลยอ่ะดูดิเป็นปราสาทก็คือแบบมีช่องแบบขึ้นไปด้วยอ่ะนี่มีช่องนะนี่สามารถแบบมุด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 แล้วก็มีห้องแบบนี้ด้วยอ่ะและอันนี้ก็เป็นลู่วิ่งแบบลู่วิ่งยักษ์เลยอ่ะ งั้นได้เวลาเลือกของกันเถอะแล้วท็อปไปเจออันนี้มาคุณปารู้ไหมคืออะไร
อะไรอะลอกได้เหรอ
ลอกได้มันเป็นแบบแผ่นอะคริลิก
อันนี้จะซื้อไหม
ซื้อ
ขอลอกเลยถ้างั้น
ได้เหรอโอเค นี่ก็ออกมาปุ๊บ จริงๆอ่ะมันต้องลอกสองฝั่งเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องลอกมันเป็นแผ่นอะคริลิกใสอ่ะไหนๆก็ลอกแล้วลอกให้หมดเลย
อ๋อ
นี่จะเป็นแบบนี้ และเราก็จะเห็นน้องเล่นเขาวงกตอยู่ในนี้นี่แล้วก็ปิดอะคริลิกแบบนี้เห็นปะน้องก็จะแบบบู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 มันเจ๋งอ่ะอันนี้ดีอ่ะอันนี้เจ๋งอ่ะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายก็คือถอดอันนี้ออกนี่แล้วก็ไปทำความสะอาดฟึบอย่างเจ๋งอันเนี้ย
เออดีอ่ะ
คุณปามนึกไม่ออกใช่ไหมล่ะว่าน้องจะเล่นยังไงเดี๋ยวขอเบิกตัวน้องหนูเลย นี่คือที่ร้านนะถ้าเราชอบน้องคนไหนก็คือขอออกมาดูได้ท็อปก็เลยนี่ขอน้องคนนี้ออกมาเล่นหน่อย ก็คือใส่น้องเข้าไปตรงนี้น้องก็จะเดินเข้าไปเล่น
ไม่เล่น
ไม่ใช่น้องยังไม่คุ้นชินอ่ะ
บังคับหนูสุด
อ่ะคือโอเคนี่เห็นไหมแล้วก็ปิดอ่ะนี่เห็นไหม
ๆอ๋อ
มันเป็นเขาวงกต นี่คุณเราคิดว่าเขาจะออกได้ไหมเฮ้ยออกทางไหนอะ
นี่หาทางออกไม่ได้
เครียดแล้วที่เครียด
แค่เลี้ยวนี่เองนะ
ใช่แค่เร็วอีนี่เองนะก็ออกได้แล้วเนี่ย
อ้าว
ขอกลับไปออกทางนี้
หลงทางใหม่
มันเป็นเขาวงกตไงปาล์มมันจะทำให้หนูงง ยิ่งเข้าไปยิ่งติดนะนี่เพราะตรงนี้ไม่มีทางออกเลยนะเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้เห็นเด็กๆเลยนะเนี่ยอ่ะออกมาเร็ว
ว้าวเก่งจัง
เฮ้ยเก่งมากเข้าทางเข้าแล้วก็ออกทางเดิมเก่งที่สุด น้องคนนี้น่ารักจังเลยอะปาล์มแต่ว่าเราเราเราเลี้ยงน้องด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้เลี้ยงได้ตัวเดียว
เสียใจอะน้องน่ารักอะดูดิดูหน้าน้องสินางอยากเอาไปอยู่กับเราเนี่ยปาล์ม ระหว่างเลือกของขอเล่นกับน้องคนนี้ได้ไหมอะคือน้องน่ารักมากเลยอะปาล์ม
แวะเล่นก่อนเหรอ
ใช่แวะเล่นอยู่ดูดิดูดิคุณปาล์มขอจิ้มได้ไหมอะเฮ้ยมันดิ้นมากเลย ขอจับพันใจแอนหน่อยเพราะว่าเราไม่เคยเลี้ยงทุกคนแต่ว่าตัวใหญ่ใช่
ตัวใหญ่มากเลย
น้องเป็นผู้ชายน้องเลยมีกระโปรงแปลกไหม
เนี่ยขนกระโปรง
ใช่จะ
ทำไมผู้ชายถึงใส่กระโปรง
นั่นสิเขาก็ไม่รู้ผู้หญิงไม่มีกระโปรงนะเมื่อกี้ถามดูแล้ว
ผู้หญิงไม่มีกระโปรง อุ้ยคนนี้น่ารักจัง
คนนี้ not for sale นะไม่ได้เป็นเด็กของที่ร้าน
อันนี้เป็นเด็กเอ็นลา
อ๋อ คนนี้ก็ผู้ชายเหรอ
ใช่มีกระโปรง
แล้วมีกระโปรงไหม
มีมีกระโปรงนี่ไงตรงนี้กระโปรงเห็นไหม
ไหนอ่ะ กระโปรงน้องน้อยจัง
ใช่กระโปรงน้องน้อยจัง คนนี้เป็นเด็กที่ร้านทุกคนดูดิ
พนักงานต้อนรับเหรอ
ใช่ คุณปาล์มน่ารักอ่ะดูดิ
คนนี้เขาชื่ออะไรครับมีชื่อไหมครับ
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เขาชื่อไอ้อ้วน อ้วนให้ปาล์มจับหน่อยอ้วน
ขอจับนิดนึง
เอ้ยนุ่มเนาะ
อุ้ย
ขนนุ่มมากดูดิ
อ้วนไม่ชอบ
อ้วนไม่ชอบอ่ะอ้วนบอกอย่าจับพุงอ้วนเยอะน่ารักจังเลยอ่ะตัวใหญ่เต็มมือมากเลยอ่ะทุกคนดูมือดิ คือตัวเต็มมือเลยนะหรือว่าเราเพิ่มสมาชิกเป็นใจแอนดีไหมปาล์มคือเขาชอบที่ว่าน้องตัวใหญ่นะทุกคนคือตัวใหญ่แบบมันแบบหน้าฟัดเออฮะเนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มเนาะ ไม่ใช่เนื้อ
เอาไว้เถอะเออไว้อ๋อไว้ได้จะกินฮะเออคือเขาจะมีความเป็นแบบไอ้เต้าอย่าจับฉันฉันจะลงอย่างเงี้ยเออคือตัวเขาแบบจุ่มม่ำอ่ะ
ไม่ได้จะกิน
มาเดี๋ยวเรามาเลือกอุปกรณ์ทำตู้กันดีกว่าคือแต่ก่อนนะท็อปจะชอบใช้พวกไม้ใช่ไหมแต่ท็อปพบว่าถ้าท็อปเลี้ยงดอร์เม้าส์อ่ะเขาเป็นนักทำลายอ่ะทุกคนเขาจะชอบเงี้ยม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 อ่ะท็อปก็เลยเอนใจมาฝั่งนี้ทุกคนดูนี่ดิดูดิชั้นนี้เป็นธีมขนม นี่ทุกคนดูบ้านชีสแบบนี้แหละทำลายไม่ได้กัดเข้าไปก็ดังแต่กองแกงกองแกงเลย คือ
มันธีมชีสนี่นะขวดน้ำบ้านเหมือนเป็นบ้านชีสเลย
ใช่เป็นธีมชีส ถูกกูดูขวดน้ำ นี่ขวดน้ำเอาจริงๆเหมือนจุกนมเลยตรงเนี้ยเป็นขวดโดดนม คุณปาล์มผมมีอันนี้ให้ดู
อะไรกล่องไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเฉยมันคือนี่แต่แต่แต่ตู้คีบคุณปาล์มดูอันนี้ไว้เป็นบ้านให้เขาเฉยๆเหรอครับอันนี้ตัวเนี้ยตัวนี้ครับ
ใช่ค่ะเป็นเหมือนแบบกล่องกล่องอุด
ของขุดเหรอครับอ๋อ แล้วก็จับได้เพราะว่ามี
ไม่เขาก็จะใส่ให้มันสูงๆไงเราก็จะขุดอย่างเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ย ขนของไปแต่งบ้านขนของไปแต่งบ้านก็
อันนี้คือเอามาลองวางเหรอ
ไม่เอาเลย
ไม่ต้องลองหรอว่ายังไง
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยขับไปแต่งดูว่าอยากได้ชีสก็หยิบมาทั้งหมดเลย
เฮ้ยเขาก็ชอบอันนี้ก็มอง
กระบองเพชรไหม
สีมันสวย
เอาไปเลยสามชิ้นอันนี้แหละอันนี้ข้างในมีขวดน้ำให้พร้อมแล้วไม่ต้องซื้อเพิ่มนี่ที่ขวดน้ำเรามีลูกสาวแม้เราอยากได้ธีมเจ้าหญิงอะดูดิมันเป็นบ้านแบบหวานกุ๊บเลย
วิบันไดชิ้นเล็กๆก็น่ารักเป็นก้อนเมฆอัน่นี้เป็นอันนี้อ่ะข้าวโพด
ใช อันนี้เป็น อุ้ยของผมก็เจออันนี้ไอ้ขนมดูดิขนมน่ารักไหม <laughs> แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นเห็ดแต่ว่าผมเมื่อกี้ผมเห็นบ้านบ้านอันนี้ก็เท่คุณปาล์ม
หมุนได้ไหม
บ้านกลางหมุนได้ดิบ้านกังหัน
เราก็เลือกซื้อไปให้เขากระโดดเกาะได้นะ
ใช่คุณมาดูนี่โอ้โหดูดิมีอะไรน่ารักน่ารัก อันนี้อาจจะอยู่ห้องข้างล่างก็ได้นะเพราะว่าท็อปยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบไหนดีแต่ว่าอยากได้ธีมชีสมาอยู่สักบ้านหนึ่งอะเนี่ยใส่เข้าไปมันก็จะน่ารักแบบนี้เลยอันนี้คือท็อปยังไม่ได้ลอกตู้นะเดี๋ยวท็อปกลับไปลอกที่บ้านเพราะว่าตอนขนส่งเดี๋ยวมันเป็นรอยถลอกและข้างล่างตรงนี้เป็นแบบโซนกระบองเพชรติดกับชีสนี่
เออ สวยอันนี้ผมชอบมาก
ใช่ผมก็ชอบนี่เป็นต้นกระบองเพชรอันนี้เอาไว้ใส่ขวดน้ำได้อันนี้มันบอกเป็นอะไรนะ
ถ้วยอาหารไง
ถ้วยอาหารเนาะถ้วยมันใหญ่มากเลยนะส่วนอันนี้
ไม่ใหญ่
จริงเหรอ
ปกติ
ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงตัว
ใหญ่แล้ว
<laughs> มันเหมือนแบบห้องห้องนอนอ่ะเออมันไม่ใช่ต่อกับตัวเดียวอ่ะแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นเหมือนโดมบ้านอันนี้สวยคุณบาผมชอบมันเป็นแบบถ้ำให้น้องนอนได้เซรามิกแบบนี้ก็จะตกชิ้นละประมาณร้อยกว่าบาทขึ้นอยู่กับแต่ละแบบอันนี้ก็ร้อยห้าสิบ
มันไม่ใช่สำหรับตัวเดียว ประมาณร้อยยี่สิบร้อย
อันนี้ใช่ร้อยห้าสิบร้อยเออประมาณนี้แหละร้อยกลางๆนี่เซรามิกได้ประมาณนี้ท็อปหน้ามันน่าจะได้แค่ครึ่งบ้านเองนะเดี๋ยวเราไปโซนไม้กันต่อดีกว่าอันนี้คือข้างบนเรายังไม่ได้เลยทุกคน หรือเราก๊อปธีมนี้ก็ได้นะธีมแบบเป็นบ้านแบบน่ารักน่ารักโซนเจ้าหญิง
เออบันไดเยอะๆแบบเนี้ย
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็แบ่งสองฝั่งเป็นขาวกับน้ำตาล
เอออันนี้มันเหมือนธีมคริสต์มาสเลยดูดินี่ Merry Christmas ป่ะเรามาเลือกของเราต่อกันดีกว่าท็อปว่าท็อปเอาอันนี้ด้วยดีกว่าเพราะว่าเราเล็งไว้แล้วคือท็อปชอบไอเดียชอบแบบกิมมิกไอความหมุนหมุนเนี่ยแหละเฮ้ยบ้านแบบนี้ก็น่ารักเหมือน camping เลยอะหรือเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีหรือไม่เอากังหันแล้วเอาแบบไหนดีอะ
น่ารักทั้งคู่อ่ะ
แต่ว่ามันจะมีบ้านซ้ำซ้อนไม่ได้จะต้องเลือกสักหลัง บันไดอะปาล์มชอบอันไหนนี่มี
น่ารักทั้งคู่อีกแล้ว
ใช่เรื่องเรื่องไม่ได้อะเรื่องไม่ถูก
ต้นไม้ก็ชอบ
บ้านก็ชอบนะ
อันนี้ถ้าไปทาสีเขียวนี่สวยมากเลยนะ
ใช่
อันไหนอ่ะ
เรื่องไม่ถูกอ่ะ บันไดโชว์ตัวเอาอันไหน
เลือกไม่ได้อีกแล้ว
อันนี้เป็นแบบเป็นขั้นบันได
อันนี้อันนี้วิ่งข้างล่างได้ด้วย
ใช่ส่วนอันนี้เป็นแบบไต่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 ขึ้นไปใช่เป็นสูงสูงแบบนี้
อันนี้สูงดี ชอบอันนี้แต่คิดว่าถ้าไปอยู่ในกรงเรามันจะเตี้ยไหม
ใช่มันดูเตี้ยนะแต่อันนี้ผมชอบเพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเห็นนะที่มันเป็นไม้แบบเนี้ยโค้งๆอ่ะ ถ้าปาล์มเลือกไม่ได้ใช่ไหมนี่อย่างนี้ได้ไหมนี่
ต่อกันเหรอ
เออแล้วเดี๋ยวใช้กาวเชื่อมตรงนี้ นี่พามเจอ item ลับแบบบันไดที่จะไม่ต้องขาดแล้วเพราะ
กระรอกมันกัดเชือกอยู่ดี
ไม่ใช่เชือกดูดีๆนี่มันเป็นเหมือนแบบเป็นลูกปัดเซรามิกอย่างนี้เลยนี่เป็นไงยังไงก็กัดไม่ขาดกัดไปปุ๊บ
จริงเหรอ
เอ้ยทำไมมันไม่ขาดนี่เพราะมันไม่ใช่เชือกไง หรือจะเอาเป็นหมีไหมตึ้งนี่เป็นสะพานหมี
โอ้นี่ก็น่ารักอ่ะ
หรือว่าจะเอาเป็นต้นคริสต์มาสไหนเขาหยิบให้ดูก่อนต้นคริสต์มาส เลือกวันนี้จะเลือกอะไรได้บ้างเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้คริสต์มาส อันนี้หมี อันไหน
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้ งั้นเอาทั้งคู่
อีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องคิด นี่แบบกอๆแบบยืนๆแบบก้อนเมฆแบบนี้ก็ต้องเอาไปด้วยนะปาล์มอันนี้เป็นแผ่นไม้
จะได้แบบมีหลายระดับใช่ไหม
ใช่จะได้เป็นแบบลาย step พอน้องมาก็จะแบบฟุบฟุบฟุบอย่างนี้เลยเอาบันไดไปด้วยเผื่อจะเชื่อมทางเดินต่างๆนี่แต่ว่า
น่ารักจังเป็นดาว
ใช่เป็นดาวแต่ว่าไม่รู้จะเชื่อมยังไงนะอย่างนี้
ก็ไปแบบต่อต่อกันให้เดินไป
ต่อแบบนี้ได้ไหมอย่างนี้
มีแบบอยู่นะตรงนั้นอ่ะ
กรอบแบบดีเนาะ
นี่ไงเราก็ก๊อปเลยเราคิดไม่ออกเพราะว่าอันนี้แบบเขาแบ่งด้วยอันนี้มีเห็นไหมมีกำแพงแล้วก็ถ้าอยากจะข้ามไปฝั่งโน้นก็ไปทางนี้เอา
นี่เหมือนกันเลย อ๋อ ใช่ก็เอานี้พาดแบบนี้น่ะเหมือนกันเป๊ะ
เฮ้ย นี่มันก๊อปปี้ชัดๆ
อ้าวไอเดียไหนสวยก็ก๊อปเลยว้าวลูกวิ่งก็สวยคุณป้าเป็นแบบไม้อย่างนี้เลย
เฮ้ยแต่อันเก่ายังใช้ได้อยู่
คุณดูข้างๆดิสวยเนาะดูผิวดิเรียบเลยเออแต่อันเก่าของเราก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าดอร์เม้าเราอ่ะชอบเอากล้วยขึ้นไปกินอ่ะชอบเอามะละกอไปกินมันก็จะเปื้อนหมดเลย
ถ้าเป็นไม้มันจะทำความสะอาดยาก
ใช่ถ้าเอาเป็น
ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่อันนี้ใส่ใส่
หรือไม่ก็อันแต่มันจะใหญ่เกินไป
อันนี้เหรอ
ว่ามันทำมันเป็นลายเหรอ
ใช่ มันเป็นลาย
หวานเกิน
เพราะว่ามันจะตาลายไป
แบบนี้ แล้วเวลาวิ่งมันหมุนเนาะ
ใช่ตาลายเลยเนี่ย
นี่ไง เข้ากับธีมชีสเลย
โอ้
บ้านชีสได้เลย
ใช่ โอ้เออจริงจริงจริงอันนี้ work อันนี้ work
อุ้ยอันนี้สวยอะ
อุ้ยอันนี้อันนี้ work ปาล์มเอาไปแขวนไว้ให้กระรอกเราอยู่ไงห้อยๆอ่ะอุ้ยอันนี้สวยนะ
หลายๆโดมเหมือนแบบว่าอยู่กันคนละบ้านบนฟ้า
อืม แบบ ใช่แล้วสุดท้ายก็มาอยู่รวมกันงงดิ สะพานไม้ดำหรือตัวกั้นเอาไปด้วยจะได้แบบมีหลายๆสีไม่งั้นมันก็จะแบบมีสีเดียวโทนเดียวและก็วัสดุปูรองเราสายมินิมอลก็เด่น <laughs> สองสีนี้ปกติไอ้กระดาษนุ่มๆเนี่ยครับจะชอบอยู่สองสีก็จะเป็นสีขาวกับสีน้ำตาลแต่สีน้ำตาลนะท็อปหาไม่ค่อยได้ไอ้สีนั้นเราก็ชอบส่วนมากก็จะไม่มีท็อปก็จะต้องไปเอากระดาษทิชชู่มาฉีกอย่างเงี้ย และก็สำคัญอาหารเอาเนี่ยเลยสองถุง
ไม่เคยเห็นอันนี้ที่เป็นหอย
ใช่อันนี้ผมไม่เคยซื้อนะเพราะว่าผมไม่เคยเห็นที่มันเป็นหอยแบบนี้แต่ปกติอันนี้เคยใช้อยู่นี่แต่อันนี้ไม่เคยเลย
รสหอยลองดู
น่าจะกินแหละ เรียบร้อยแล้วทุกคนก็มีตรง
มีบนโต๊ะ
ใช่แล้วก็นี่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 อยู่ในตู้ด้วยเต็มเลย
ก็ไม่มีที่วางแล้ว
ใช่ที่วางหมด
โอ้แยกชิ้นได้
ใช่แยกชิ้นได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะใส่รถได้นะ
โหชิ้นแรกก็เต็มรถแล้วท็อป ใหญ่มาก สรุปแล้ว
ใส่ไม่ได้
ไม่ได้
ฉันขอยอมแพ้จ้ะเนี่ยคุณปาล์มเป็นการกะระยะรถที่ไม่ถูกต้องเลยเนี่ยมันใส่เข้าไปไม่ได้
สรุปเอากลับคืนร้านเหรอ
ใช่คืนละ
เดี๋ยวเอา
ส่งตามไป
ไม่ได้คืนร้านเรียกว่าส่งตามไป
เอาตั้งเอาตั้งเลยก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ถึงบ้านแล้วทุกคนได้มาแค่ชิ้นบนชิ้นล่างรอส่งตามมาแล้วก็ของเขาแพ็คไว้ให้แบบดีมากเลยเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
อันนี้ลงไปได้เหรอเนี่ยมันดูยาวกว่าตรงนี้อีกนะท็อปจะวางไว้ตรงไหน
ใช่ฉันดูว่าผมจะวางไว้ตรงนี้
ลุ้นมากเลยเนี่ยวัดมาดีหรือเปล่า
วัดดี
มันได้เหรอทำไมมันดูใหญ่กว่าตรงช่องอ่ะ
เออมันดูใหญ่ว่ะใส่ได้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนพอดีเกินไปอ่ะนิ้วเรายังวางไม่ได้เลยมันจะดีบนิ้วแป๊บนึง เป๊ะมากดูดิดีนะที่เราวัดถูกคือแทบจะไม่เหลือแบบขอบเลย
แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่ง
พอดีเลย ใช่จริงๆรออีกชั้น
จริงๆก็อีกชั้นหนึ่งได้นะให้เตาผิงอ่ะ
จริงเราสามารถเพิ่ม
จะได้มาอยู่ด้วยกันหมดเลย
ใช่เพิ่มตอนหลังก็ได้แต่ว่าตอนนี้ชั้นล่างรอส่งก่อนนะรอของส่งมาสวัสดีเด็กๆโอ้โหใหญ่สะใจมากประตูแบบโอ้โห โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำบ้านให้เด็กๆกันเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าของที่เราซื้อมาใส่เข้าไปในบ้านแล้วมันจะพอไหมเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่า
มันดูแอบใหญ่เนาะ
เออมันดูแบบแอบหลังใหญ่อยู่นะ
แล้วก็ปูน่าจะใช้วัสดุปูเยอะ
ใช่ โอ้จริงลืมคิดเรื่องนี้เลยวัสดุปูรองน่าจะใช้เยอะมากเลยนะทุกคน